สวัสดีครับผมมิกนะครับจากช่อง DTCH นะครับกับเกม Seven Knights Rebirth นะครับผมก็หายหน้าหายตาไปนานมากๆนะครับ <laughs> จริงๆผมก็รอเกมนี้มานานมากเกือบสองปีนะ และในที่สุดผมก็ได้มาเล่นนะครับหลังจากที่ผมก็เล่นมาได้ประมาณเกือบสามวันได้ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สามของ ไอ พี จริงๆคลิปนี้ผมตั้งใจจะมาสอนเรื่องของการลงดันอุปกรณ์ของถ้ำมังกรอ่าชั้นเจ็ดนะครับผมว่าเออเราใช้ทีมอะไรบ้างครับหรือ การ <laughs> การที่เรามีเซอินกับไม่มีเซอินเนี่ยมันสามารถผ่านด่านได้หรือไม่นะครับผมจริงๆก็ มันเป็นอะไรที่ผมแบบว้าวมากๆนะคือขอขอพูดแบบก่อนนะต้นคลิปว่าผมตื้นตันมากแบบการที่แบบได้กลับมาเล่นเกม Seven Knights ผมหลังจากที่ ไม่ได้เล่นมานานมากเกือบสองปีนะคือจริงๆผมก็แอบไปเล่นของ Idol ด้วยนะครับผมแล้วก็ไปเล่นของ Seven Knights ภาคสองด้วยแต่ว่า รู้สึกว่าสไตล์และสไตล์แล้วก็การเล่นผมรู้สึกไม่ชินมากเพราะผมรู้สึกว่าผมชินกับเกม Turn Based มากกว่าด้วยซ้ำไปผมก็เลยโหยหาเกมประเภท Turn Based มาหลากหลายมากก็มีแวะไปเกมนู้นเกมนี้มานานพอสมควรแต่พอเป็น Seven Knights ปุ๊บผมมาอย่างไม่ลังเลนะก็ยังไงอีกประมาณสามเดือนตามที่ข่าวเขาลงไว้ก็รอแล้วกันครับเซิร์ฟเวอร์ global เดี๋ยวก็จะมาแน่ยังไงก็ใครมีโอกาสก็ลองมาเล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีก่อนก็ได้ครับเพื่อมาลองเปิดประสบการณ์แล้วก็มาลองแบบเออหาประสบการณ์ลองเล่นไปก่อนแล้วกันนะเพื่อไปรอเซิร์ฟเวอร์ global นะครับผมโอเคความรู้สึกประมาณนี้เนาะอ่ะเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักๆวันนี้ก็คือเรื่องของการลงถ้ำมังกรแล้วกันนะจริงๆอ่ะ อ่าคลิปเนี้ยผมอยากจะมาแนะนำนำเสนอของทีมที่จำเป็นไม่ต้องคือแง่มีเซอินหรือไม่มีของตัวละครอย่างจูฟี่ก็สามารถเล่นผ่านด่านได้นะครับแต่ว่ามันจะอยู่ในปัจจัยเรื่องของการทำของให้ทีมเนี่ยแข็งแกร่งหรือว่ามี damage แล้วก็อึดขึ้นได้นะพอสมควรนะครับผมโอเคผมขอมาแนะนำเรื่องของทีมทีมแรกก่อนคือเป็นทีมที่เราไม่มีเซอินนะครับผมโอเคเอาเซอินออกไป ราเชลเป็น damage หลักนะครับ อ่ะรูปร่างหน้าตาทีมจะมีประมาณเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับส่วนสัตว์เลี้ยงผมขออนุญาตเป็นตัวละครที่แจกไปเพื่อจะเห็นภาพง่ายๆเนาะจริงๆอ่ะ damage หลักของเราคือราเชลนะครับผมใครเล่นมาใครที่เห็นตัวละครที่แจกมาบวกกับ S ด้วยนะก็สามารถปั้นคู่กับสองตัวละครนี้เล่นได้จนหกดาวแล้วครับแล้วก็อีกสองตัวละครเพิ่มมาคือ อี วัน กับตัวละครอย่างเจ้าน้องยูอีนะครับผมก็เป็นตัวละครที่ฟรีทั้งหมดทั้งสี่ตัวละครนี้ฟรีเลยนะเอาง่ายๆนะครับผม ส่วนอีกตัวละครนึงเดี๋ยวผมอธิบายให้ทีนะครับส่วนตัวละคร damage หลักของเราที่เมื่อกี้ผมพูดไปเมื่อกี้คือของราเชลนะราเชลง่ายๆครับแค่เปิด skill ulti แล้วก็ตามด้วย skill สองนะครับเพราะ skill ulti น้องเนี่ยสามารถลดอ่าเป็นเรื่องของกายภาพได้นะจริงๆอ่ะคือเหมือนตัวละครน้องเนี่ยมี damage ในตัวอยู่แล้วครับแต่ว่ามันไม่ได้ออกไปทาง damage จ๋านะแต่สามารถสามารถเรียกว่าสามารถสร้างความเสียหาย damage ได้นะคือคือง่ายมันเหมือนเราปั้นตัวละครแบบกึ่งๆเป็นตัวละคร passive ตัวละครหนึ่งแต่ว่าสามารถสร้างความเสียหายได้นะ ก็อารมณ์ประมาณนี้เลยจริงๆก็ไม่ผมอาจจะไม่ได้ลง detail เรื่อง skill อะไรขนาดนะแต่ว่าบอกเป็นคร่าวๆแล้วกันว่าเออตัวละครมีตัวละครอะไรบ้างใส่อุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็หน้าที่ของมันทำอะไรบ้างแค่นี้ก็พอนะครับผมอุปกรณ์จริงๆแนะนำเนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผมแนะนำว่าให้เป็นตัวละครอ่าเป็นพวกของสายโจมตีแล้วกันเนาะคือสายโจมตีเนี่ยถ้าเราใส่สองเซตเนี่ยมันจะบวก stack ขึ้นมาอีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการใส่อุปกรณ์เซตนี้นะครับผมอ่าเป็นเขาเรียกเซตเซตโจมตีอะไรประมาณนี้แต่ผมใส่เซตจุดอ่อนมาแทนไปก่อนอะไรแบบนี้เพราะว่าตัวละครอย่างราเชลผมไม่ได้เป็นตัวละคร damage หลักอยู่แล้วแต่ว่าแค่มันเป็นตัวละคร damage เสริมลองเป็น passive แค่นั้นเลยเอายิงเฉยๆแต่มี damage ด้วยในตัวนะครับผมก็อารมณ์ใส่ของประมาณนี้แล้วก็ตัวละครประมาณนี้นะครับผมพยายามปั้นตัวละครให้เท่าๆกัน balance กันนะครับอย่าปั้นตัวละครใดตัวละครหนึ่งมันสุดจนเกินไปนะอ่ะโอเค ตัวละครตัวต่อไปครับก็เป็นตัวละครสายฟรีตัวนึงก็คืออย่าง S นะครับจริงๆ S เนี่ยหน้าที่จริงๆแค่เอามายืนเฉยๆนะ <laughs> อย่างเดียวเลยคือตัวละครน้องเนี่ยมันแทบไม่ค่อยแบบอะไรไงไม่ต้องออก skill ก็สามารถเป็นตัวละครมีประโยชน์มากจริงๆคือถ้าตัวละครอย่าง S เนี่ยข้อดีของตัวละครมันก็คือการที่มันสามารถลดพลังป้องกันได้นะจริงๆผมไม่มั่นใจว่าการที่คือมันเหมือนกับการที่เราปั้นตัวละครนี้แล้วก็เอามาใส่ในทีมเพื่อให้มันลดพลังป้องกันนะอืมจริงๆตีธรรมดาก็แรงอยู่แล้วแรงประมาณนี้ ส่วนอีกสองตัวละครหลักๆก็คือเป็นตัวละครที่สามารถ buff โล่เราในทีมได้คืออย่างตัวละครอีวานอีวานเนี่ยข้อดีของนางเลยก็คือตัวละครน้องเขาคือการที่เราสามารถใส่โล่ทำให้ทีมเราแข็งแกร่ง ไม่ใช่แข็งแกร่งทำให้ทีมเราเนี่ยเวลาใส่โล่เนี่ยทีมเราสามารถอึดขึ้นได้นะครับผมอ่ะประมาณนี้เลย สุดยอด ส่วนต่อไปคืออีกตัวละครที่ must have หรือสำคัญมากที่สุดอีกตัวละครหนึ่งก็คือเป็นตัวละครของน้องยูอีนะน้องยูอีข้อดีของ ตัวละครของน้องสามารถกันสถานะเผาไหม้ได้นะครับผมแล้วก็ตัวละครน้องสามารถ buff heal ได้แล้วก็สามารถชุบตายเกิดได้ด้วยเหมือนกันอืมโอเคผมผมลืมลืมบอกของไปของ อ่าลืมบอกของไปของ S นะ S จริงๆผมก็เน้น เอช พี ล้วนยืนนานๆถึกๆก็พอ ส่วน อีวานเนี่ยจริงๆตัวละครของ อีวานเนี่ยจริงๆต้องเป็นเน้นเรื่องของเป็น defense ซะส่วนใหญ่แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่สามารถฟาร์มอุปกรณ์ถึงขั้นนั้นได้ผมเลยเน้นเลือดเยอะๆแล้วก็จริงสามารถเน้นเป็นพวก defense ลองมาก็ได้นะครับผมหรือว่าเน้น defense หลักๆไว้เลยก็ได้ ส่วนอย่างน้องยูอีเนี่ยจริงๆก็ heal ตามรางค่าเลือดนะครับก็เน้นเป็น off อ่ะเป็นพวก เอช พี ล้วนเลยดีกว่าหรือเป็นเลือดนะครับอะไรประมาณนี้ อืมส่วนอ่าสัตว์เลี้ยงนะครับตัวละครที่แจกมาก็ผมว่าดีมากนะมันสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้สิบสองหรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอืมอะไรประมาณนี้ส่วนอีกตัวละครหนึ่งผมไม่ได้ fix นะครับว่าเป็นตัวละครอะไรแต่ถ้าเอาให้คุ้มเอาให้เคลียร์แบบผู้เล่นที่แบบมีอยู่แล้วก็สามารถใส่ตัวละครอะไรก็ไปเลยก็ได้หรืออยากให้มันแบบว่าสามารถอึดได้ก็ใส่เป็นคารินก็ได้นะครับผมหรือว่าเป็นตัวละครที่เราสามารถเปิดได้ในตัวละครเขาเรียกว่าตู้แรกที่เราเปิดในตัวละครนั้นเราก็สามารถใส่เข้ามาในทีมได้แบบเอามาตีธรรมดาก็ได้ครับแต่ในทีมนี้ผมใส่เจไปแล้วกัน เพื่อให้ความถึกของทีมเฉยๆไม่มีอะไรเลยครับแค่นั้นเลยคือปฏิบัติมันก็แรงอยู่แล้วเนาะอ่ะโอเครูปแบบทีมประมาณนี้แบบคร่าวๆส่วนเซตนะครับก็มีประมาณนี้นะก็คือเรื่องเปิดมาอย่างเป็น skill บนของราเชลก่อน ตามด้วยของ skill โล่ของอีวานะครับแล้วก็ตามด้วยของ heal ของน้องยูอีแล้วก็ปิดท้ายด้วย skill สองของราเชลอีกทีหนึ่งโอเคเดี๋ยวผมทำการฟาร์มให้ดูก่อนรอบหนึ่งโอเค ชึบเปิดมา อันนี้เป็นมังกรชั้นเวลเจ็ดเนาะก็สามารถได้อุปกรณ์ ดาวอยู่แล้วเนาะก็น่าจะได้ทั้งห้าดาวกับหกดาวนะก็ เป็นชั้นที่ผมรู้สึกว่าน่าคุ้มค่าสุดฟาร์มแบบประมาณสักช่วงหนึ่งก่อนแล้วค่อยขยับไปชั้นแปดชั้นเก้าอะไรประมาณนี้ได้นะครับผม โอเคเปิดไปที่ skill หนึ่งของอีวาราเชลครับแล้วก็ต่อด้วยอีวาน ปุ๊บเพิ่มโลให้ทำให้ทีมอึดขึ้นได้เนาะ นะตีธรรมดาไปบางตัวละครก็ตีธรรมดาไปครับพันสองพันก็ damage ก็ลดอยู่นะจริง อ่ะฮิวไปนะครับแล้วก็สามารถ buff damage ได้ด้วยของตัวละครน้องยูอีเนาะ แต่ราเชลก็สับไป ชึบ อ่ะเหลือไม่เหลือไม่กี่ข้อแล้วครับแล้วก็นวดไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆเรา skill cooldown แล้วก็นวดไปเรื่อยๆครับ จริงๆเราก็สามารถออก skill ตัวละครอื่นได้นะแต่ว่าผมแค่ไม่อยากให้มันเสียเวลาจริงๆมันก็ คือการตีธรรมดามันแรงกว่าใช้ออก skill บางทีนะครับ โอเค จริงๆมันก็ทำเรื่องของเวลาด้วยนะบางที ฟาร์มนานเกินไปมันก็แบบว่าเปลืองแบบว่าเปลืองเวลาเราทำอย่างอื่นด้วยบางทีเราอยากปล่อยแบบฟาร์มพวกของฟาร์ม ruby อะไรประมาณนี้ครับ ตีธรรมดาไป บางทีมันก็ออก skill อื่นด้วยอีก <laughs> สับไป ชึบราเชล skill สองพร้อมแล้วแต่ต้องจะเปิดอีวาก่อนนะเป็นโลอีวาก่อน ชึบ ยื้อได้มันนิดนึง <laughs> ชึบน่าจะอีก skill หนึ่งน่าจะตายแล้วนะ ชึบอ้อตีธรรมดาไปของเจฟ
용의 힘을 보고 싶 은 거야?
โอเค ทีมประมาณนี้เป็นทีมแมทแฮทผมเรียกว่าเป็นทีมที่โอ้ได้อุปกรณ์หกดาวแล้วเป็นทีมที่แบบว่าไม่ต้องหาอะไรมาเลยนะมันเป็นทีมที่เราแบบมีอยู่แล้วอ่ะอืมไม่ต้องเปิดหาอะไรเพิ่มเติมเลยแค่ทำทีมให้มันอึดขึ้น คือแบบพยายามทำทีมให้มันแบบว่า balance เท่าๆกันแล้วก็ใส่ของให้มันแบบบวกสิบสองอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้สวยอยู่แต่ว่าจุดอ่อนผมไม่มั่นใจตัวละครประเภทอะไรจะใส่จุดอ่อนแล้วเป็นของประเภทนี้เนาะ อืมๆโอเคแต่ก็โอเคอยู่เก็บไว้เก็บไว้ ส่วนไปทีมครับเป็นทีมของเซอินแมทแฮทสุดๆแล้วทีมนี้
임 완료.
ก็เป็นทีมที่ประเภทว่า
귀 족처 럼 우아하
อ่ะจริงๆผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่าจริงๆจูปี้เนี่ยมันก็สามารถเล่นแทนเซอินได้แต่ผมมองว่า พอครบยี่สิบวันยังไงทุกคนก็ได้เซอินอยู่แล้วอะผมคิดว่าถ้าทำจูปี้มามันก็ไม่คุ้มอะจริงๆพอเราได้เซอินมาจูปี้ก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วยกเว้นแบบเอาลงคอนเทนต์หมวดอื่นนะแต่ผมมองว่าระยะเริ่มเริ่มต้นของผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นแบบวันสองวันอะมันไม่มีทรัพยากรไปทำตัวละครประเภทนี้แล้วก็เพิ่มมาอีกตัวละครหนึ่งได้นะพอเข้าใจว่าเออถ้าถ้าเราทำทีมแรกทีมที่ผมแนะนำไปอะแล้วคุณเปิดกาชาแล้วคุณรอเซอินมันมาเอออย่างน้อยๆอ่ะมันก็มีทรัพยากรแบบเหลือไว้เพื่อไปทำเซอินอนาคตได้แน่ๆไม่ต้องแบบมาเปลืองแบบบางตัวละครที่แบบเอาทำเสร็จแล้วแล้วอนาคตไม่ได้ใช้เนาะโอเคก็ประมาณนี้ที่บ่นๆไปนิดนึง <laughs> โอเคพอเซอินมา หน้าที่ของเซอินคือเป็นตัวละคร damage หลักที่ไว้สับมังกรเป้าเดียวแรงมาก อืมประมาณนี้เลย ส่วนอุปกรณ์ที่ผมแนะนำจริงๆก็เป็นเซตจุดอ่อนนะครับผมประมาณนี้จริงๆถ้าแบบมันยังหาเซตอุปกรณ์ที่ลงตัวไม่ได้ผมก็แนะนำเป็นเซตโจมตีเนาะอืมสี่เซตเอ้ยสี่อุปกรณ์สิบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โหแรงมากแต่มันผมเน้นจุดอ่อนดีกว่าเนาะ อ่ะประมาณนี้เลยออฟจริงๆก็เน้นเป็นพวกอันตราขีดแล้วกันนะครับ skill แบบออฟลองข้างๆต่างๆเนี่ยผมยังไม่มั่นใจเรื่องของการแปลนะแต่ผมเท่าที่จำสัญลักษณ์ได้ถ้าเป็นสัญลักษณ์อันบนของเกาะผมนั้นจะเป็นอัตรา critical นะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะก็พยายามหาพวกเป็นโจมตีกับ critical ไว้เยอะๆก็ดีนะครับทำค่าแบบ critical สูงๆไว้ก็ดีเหมือนกันอืม <laughs> ครับประมาณนี้รูปแบบทีมต่างๆก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องของ part skill ก็มาลองกันนะครับผมเหมือนเดิมเลยปกติอ่ะ จึ๊บ ดีก่อน เปิดมาอย่างแรกผมจะเป็นราเชลก่อน ชึบแล้วก็ตามด้วยเซอินเซอินเสร็จก็เป็นอีวานแล้วก็เป็นยูอิ อืม buff แล้วก็เป็น อ่าราเชลอีกรอบนึง skill สอง อืมแค่นี้เลยวนไปเรื่อยๆนะครับ อ่าวนไป ชึบเปิดมา ข้อเสียไม่ค่อยมีเยอะแต่ถ้าอุปกรณ์ไม่ถึงเซอินจะตายเร็วมากแล้วก็ เซอินจะทำ damage ไม่ได้แบบสูงมากแล้วก็จะตายเร็วมากไวมากๆด้วยคือข้อเสียมันประมาณนี้ในการทำทีมมาแบบนี้คือคุณต้องทำทีมให้ balance กันนะอะไรอย่างเงี้ย อื้อหือเซอินสับไปแล้วเกือบหมื่น <laughs> พอมันเป็นตัวละครแบบแค่ออก skill เดียวแล้วก็ไปรอ cooldown ของตัวละครอื่นด้วยแล้ว cooldown น้องมันแค่ประมาณสี่สิบวิประมาณแค่สามสิบแปดวิอะสี่สิบวิคุณแบบออกสองสอง skill ก็กลับมารีได้อีกรอบนึงแล้วก็สับไปเรื่อยๆอืม คือถามว่าทีมนี้คือทีมที่ดีสุดไหมผมขอตอบว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นอนาคตเนี่ยมันจะมีบางตัวละครที่มันสามารถลงโหมดอ่ามังกรคือมันเป็นตัวละครประเภทเฉพาะที่ลงมังกรอะนั่นแหละมันจะมีในอนาคตแบบลด cooldown ของ skill ทั้งทีม buff โจมตีมากกว่าบางตัวละครที่แบบเออ buff ขึ้นมาได้อะไรประมาณนี้ครับผม อืมหรือบางตัวละครที่สามารถสร้างความเสียหายที่ base ได้มากกว่าเซอินในอนาคตก็มีนะครับก็ แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมาะกับผู้เล่นที่แบบมาเริ่มเล่นใหม่แล้วกันนะครับผมไม่ต้องทำทีมอะไรเยอะแยะเลยอะไรประมาณนี้ โอเคผมลืมพูดเรื่อง skill ไปนะครับก็ ประมาณนี้จริงๆแต่มันก็จะบางทีจะมีจังหวะที่ต้องตายบ้างอะไรมันเป็นเรื่องปกติแหละมันอยู่ที่แบบว่าคุณทำของถึงไหมนะครับผม อ่าตีเราก็ตายแล้วนี่ <laughs> โอเค
다음엔 더 멋 진 승부를 겨루자.
อ่ะครับประมาณนี้ทีม อืม สุดยอด <laughs> ตอนแรกผมแบบกะว่าจะเหมารูบี้แล้วเปิดแบบตัวละครหาตัวละครอื่นมาแล้วทีนี้มันได้เซอินมาผมกรี๊ดแทบแตกอะ <laughs> ตอนแรกผมใช้ราชิผมใช้ทีมแรกฟาร์มไปก่อนมันฟาร์มนานมากแบบที่แบบตาหนึ่งเกือบสองนาทีครึ่งถึงสามนาทีอะพอมาเป็นเซอินปุ๊บก็โหเร็วมากประมาณหนึ่งนาทีครึ่งหนึ่งนาทีนิดๆอะไรประมาณเนี้ยก็อืมดีมากๆจริงๆทีมผมก็รูปแบบประมาณนี้ไม่มีอะไรมากก็พยายามปั้นตัวละครที่มันเป็นแบบสำคัญสำคัญไปก่อนอย่าไปปั้นตัวละครที่มันไม่ค่อยจะจำเป็นมากขนาดนั้นนะครับผมเดี๋ยวก็คิดว่าน่าจะทำ
임무 완료.
S บวกห้าไม่ก็อาจจะไม่ทำเนาะ
덤 벼볼 테 냐?
ก็ รอเปิดหาตัวละครที่มันได้ดีกว่านี้แต่คิดว่าน่าจะหาตั้งใจอย่าได้สไปซ์ <laughs> อย่ามาต้านซีเอามาต้านสถานะแล้วก็บวกตัวละครมันมีซีซีเยอะมากนะครับผมก็อืมประมาณนี้ไอดีผมยังไงคลิปนี้ผมก็มีเพียงประมาณเท่านี้นะถ้าผมอธิบาย skill ผิดไปหรือพูดอะไรผิดไปหรือให้ข้อมูลผิดพลาดผมก็กราบขออภัยครับยังไงก็อย่าลืมครับก็ติชมผมหรือว่าพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกผมนะว่าเออพี่ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะดีกว่าถ้าเป็นอย่างนี้จะดีกว่าอย่างนี้ผมก็น้อมรับอ่าคำติชมแล้วก็น้อมรับความคิดเห็นของทุกคนนะครับเพราะว่ายังไงผมก็ยังเป็นผู้เล่นที่มาเล่นใหม่ไม่เกินสามวันนะครับจริงๆนะเพราะผมไม่ได้เติมด้วยนะจริงๆ <laughs> อืมก็ยังไงเป็นเกมนึงที่ผมรู้สึกคิดถึงมากโอ้ยในที่สุดก็ได้เล่นจริงๆแต่ว่ามันอาจจะเป็นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีผมก็ยังแบบไม่คุ้นชินกับภาษาเท่าไหร่นะครับยังไงผมก็กราบขออภัยนะครับยังไงคลิปนี้ผมก็มีเพียงประมาณเท่านี้ยังไงก็ผมก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ